ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ได้ไหมโอ้เอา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 โอ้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 ยโอ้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 ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก สวัสดีครับผม เจอกันอีกคลิปครับพี่น้อง มางานบุญครับอำเภอกาบเชิงโอ้ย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  ยกแล้วนะ โอ้เรียบร้อยเลย โอ้ ยกไม่ได้หรอก โอ้ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ได้ไหมโอ้เอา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 โอ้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 ยโอ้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 ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก มันต้องเอาอีกคันหนึ่งมาดึงฝั่งนี้ไว้อะ
ไม่ใช่มันปิดแล้วมันลงไปแล้ว
มันลงไปแล้วนั่นน่ะ นั่นมันดึงตัวแม่แล้วน่ะ
ใช่
มันดึงตัวแม่แล้วเนี่ย อุ้ยงานเข้าเลยเนี่ยมันดึงตัวแม่ไปแล้วนี่ เอาไงอะ เอาไงล่ะทีนี้ แต่ไมโครมาไหมไมโครใครอยู่ใกล้ เนี่ยมันดึงตัวแม่ไปแล้วนี่ เอาไงล่ะ เธอยังหน้าสิเนี่ย มาถึงคิวคันนี้แล้ว
ดีแล้วผมไม่มาก่อน มาก่อนก็ผมเลย
โอ้ช่างเอี่ยว เหนื่อยเลยครับ คันแรกด้วยนะนี่ลงคันแรกด้วย อีกอย่างก็เป็นดินด้วยครับแต่ก็ใส่มาก็เยอะพอสมควรนะ โอ้ท่าสวยเลย มันติดท่อครับนี่ถ้าไม่ติดท่อในล้มเลยนี่ โอ้ แต่ถ้ามันไม่ค้ำท่อน่ะ เหมือนจะล้มนะแตกไหมไม่แตกหรอก ต้องเอาค้อนปอนน่ะ ท่อออกได้แล้วครับ รอดูจะเอายังไงต่อ ออกได้แล้วท่อ
เอารถไถประคองดึงประคองข้างหน้า มุนเองดิเยอะ
นี่ครับตัวช่วย รถ10 ล้อคันนี้จะมาดึงพยุงตัวแม่ครับ พยุงกันล้มครับ ขึ้นไปในสวนเลย <laughs> อาจจะขออนุญาตเขาแล้วครับ
ตรงเลยตรงเลยตรงเลยตรงตรง ขวานิดนึงขวาขวาขวา พอตรงเลยตรงเลย ซ้าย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  ตรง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  ขวานิดนึง ไปอีก พอ
เกาะเลย
สองเส้นเลยเอาสองเส้นเลย
ช่วงประคองเราต้องออกห่างๆครับกันหลุด
ไปนี่ดูพอดีเลยสองเส้นเลยเดี๋ยวให้มันได้สองเส้น
แค่ประคองครับประคองกันล้มไปนู่น อาจจะอยู่นะ
พันก่อนก็ได้พันก่อนก็ได้พันโซ่ก่อน พันเลยพันเลยให้มันไอ้นี่ พันโซ่ก่อน
มันจะไม่ขึ้นเนี่ยกลัวยางระเบิดด้วยเพราะมันเป็นเหลี่ยม ขนาดเหลี่ยมปูน ยังเนี่ยมันจะระเบิดเลยป่ะเพราะรถหนักด้วยเป็นขอบปูนด้วย
ก็หาไม้
น่าจะได้อยู่
ก็ต้องบอกสัญญาณกัน
ใช่
โทรหากันบอก
บีบแตรเลยครับ
ไอ้คนข้างนอกบอกเปิดกระจก
ตึงไว้ตึงไว้ โอ้โอ้โอ้ เอามาดูครับ ไม่เป็นไรแล้ววะใครเปิดไว้ ใครเปิดฝาท้ายไว้เลย งานนี้เป็นชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ลงตัวลูกเสร็จก็ จะไปถอดไว้มาลงตัวแม่อีก แต่น่าจะเทไว้บนทางนี่แหละแล้วก็ดันเข้าครับ
ก็รถสิบล้อดึงมาแล้วนะคะใช้สเปรย์โซ่ดึงไว้
เอาไหนอะ เอา เออ เออโอ้ โอเค รู้เรื่อง โอ้ น่าจะท่อแตกนะ โอ้ยังลึกเลยอ่ะ ผมครับถมเลยถมเลย อ๋อโล่งครับโล่งโล่ง <laughs> หัวใจจะวายครับ <laughs> โอเคขึ้นได้สวยงาม ขอบคุณรถ10 ล้อคันนี้ครับ ที่มาช่วยประคอง ทีนี้ก็คิวรถ6 ล้อครับ <laughs> ลึกขนาดไหนน้ำประปาไหลไหมนี่ ไม่ใช่ท่อประปาแตกไหมนี่
ไม่รู้
ถ้ามียางแตก
ฮะ
เที่ยว
เมื่อกี้อะไรแตกท่อป่ะ
ยางระเบิด
ฮะ โอ้ มาแล้ว ยางระเบิด1 เส้นครับ
ระเบิดไหม
ระเบิดเลย
ไอ้โฮชลมเมื่อกี้นะ
อะไร นี่ เอาดีกว่าล้ม ไม่เป็นไรครับ ยังมียางอะไรเสริมอยู่ อู้กระทะ อู้เรียบร้อยเลย ช่างเอี่ยวเอ้ย
ของใหม่ของใหม่ครับของใหม่
ได้ใช้เลย
ลองของใหม่
ได้ใช้เลยเนาะ
ได้ใช้
อำเภอกาบเชิงครับ น่าจะเป็นบ้านสวายใช่ไหม บ้านอะไรนะเจมุกบ้านสวายเหรอ
รถ10 ล้อ
บ้านน้อยแสนสุขอ๋อ
เปิดไอ้ป๊อตตู้เปิด
เดี๋ยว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  ล็อกแต่อันล่างก่อนก็ได้ ไม่ได้ป่ะ โอ้ กระทะเบี้ยวเลย เอาเสียมดันก็ได้ โอเค เลยมาเลย
รถไถออกก่อนรถไถ ไถออกก่อน
รถไถเดี๋ยวรถไถ รถไถเข้าไปก่อน
รถไถเข้าไปก่อน
ดูครับ กระทะเบี้ยวเลย ดำเลยดำเลย ไอ้ปากนกแก้วไม่เปิด เอาลงลงลง ลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลยหมดแล้วหมดแล้ว
ถอยหลังมาพี่ถอยหลังมา อีก
เออ ยังแรงอยู่ยังแรงอยู่
ยังแรงเหมือนเดิม
ยังแรงเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแต่ยางเส้นหนึ่ง
ไม่ได้มาคนโตไม่ถอยลงมาซะหน่อย
ยังมาไม่ทันเลยเนาะ
มาถึงตีลังกา
กองไว้นั่นเราก่อนนะ ไอ้ปากลูกแก้วไปหมดแล้ว มันงับ
ลงแล้ว ไหนไม่มีมะขามเลย ลง เอียด โอเค ไปถอดลูก เอา ถอดตัวลูกไว้ก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่ แลบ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 โอ้งานนี้ยางแตกไปเส้นหนึ่งครับ รถไถรถเกรดก็มาเยอะครับจะชนกันแล้วเนี่ยโอ้เอา ฐานยกขึ้นไม่สูงหมดเลย